มนุษย์นี่เข้าสู่ยุคที่โง่ที่สุดเท่าที่เกิดมาในโลกนี้
ทำไมคิดอย่างนั้นนะคะ
เพราะว่า
เช่น
อย่างที่เห็นง่ายๆตอนนี้ว่า ทุกวันนี้มนุษย์ต้องทำงานวันละ8 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำเนี่ย
บางคนก็มากกว่านั้น
บางคนก็มากกว่านั้นแต่เรามองกลับไปในอดีตเนี่ยนอกจากทาสแล้วไม่มีใครทำงานถึง8 ชั่วโมง แล้วก็นอกจากสัตว์อื่นๆเนี่ยไม่มีสัตว์ชนิดไหนที่ทำงานมากกว่า8 ชั่วโมง อันเนี้ย
สิงโตมันล่าเสร็จมันก็นอน
ใช่ล่าเสร็จกินอิ่มแล้วมันก็นอน นกเนี่ยกินเล่นแล้วมันก็ร้องเพลงวิ่งไล่หยอกกันตามต้นไม้ หนูก็เหมือนกันนอนกลางคืนออกมาหากินนอน แต่มนุษย์ถือว่าเป็นสัตว์ที่ฉลาดที่สุดแต่ทำไมต้องทำงานหนักที่สุด เราทำงานเพื่ออะไรเพื่อใครกัน เราพัฒนาบอกว่าเราพัฒนาเร็วมากจนมีรถมีเครื่องบินเรารีบไปไหนเรารีบไปทำงานมากขึ้นใช่ไหม เราต้องการมีรถเพื่อที่เราไปทำงานมากขึ้นทำงานได้เร็วขึ้น แล้วเราหาเงินไปเพื่ออะไรอ่ะ เพราะการที่จะได้เงินมาแต่ละ บาทแต่ละสตางค์หมายถึงการทำลายมันถึงเกิดเงินขึ้นมาใช่ไหมเราต้องตัดป่าเพื่อที่จะ ทำป่าที่มีค่าที่สุดให้สลายไปแล้วก็ปลูกข้าวโพดปลูกมัน เพื่อที่จะได้เงินกลับคืนมาแค่ 4-5 พัน เนี่ย เราทำงานหนักมาก แต่เงินเหล่านี้เราเอาไปทำอะไร คนที่มีเงินมากที่สุดมีความสุขไหมไม่มี ก็ยังสับสนยังกระเสือกกระสนดิ้นรนอยู่ต่อไป แล้วก็ที่ร้ายที่สุดก็คือ ไม่มีสัตว์ชนิดไหนที่ ไม่รักลูกเหมือนมนุษย์ มนุษย์ทุกวันนี้ เราเห็นว่าเรามักจะบอกว่าเรารักลูกมาก เราทำงานเพื่อลูกเราดิ้นรนเพื่อลูก แต่จริงๆแล้ว เราให้คนใช้เลี้ยงลูก เราให้โรงเรียนเลี้ยงลูก ซึ่งคนใช้เรื่องโรงเรียนเนี่ยไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร เขามาทำงานเขาไม่ได้เลี้ยงลูกเพราะว่าการเลี้ยงลูกคือการเลี้ยงด้วยความรักคือการมีความรักแต่คนที่ เป็นคนเลี้ยงลูกให้เราเนี่ยไม่ใช่ลูกเขาอ่ะ เขามาทำงานหมดเวลาเขาก็กลับ มันไม่มีเซนส์ของความรักไม่มีการถ่ายทอดความรักระหว่างแม่กับลูก ฉะนั้น เราจึงอยู่ในสภาพของ คนที่เห็นลูกเป็นสัตว์เลี้ยงยิ่งทุกวันนี้สภาพจะมีอย่างนี้เยอะมากเลย เห็นลูกเป็นเหมือนสัตว์เลี้ยงทิ้งเงินให้โอเคไปทำงานแล้วนะทิ้งเงินให้บางทีไม่เจอกันเลยเจอกันวันละไม่กี่ชั่วโมง กลับมาทำงานก็เจอลูกหลังจากนั้นก็เข้านอนตื่นเช้าขึ้นมาไม่ทันเจอลูกหรือเจอนิดหน่อยก็แยกกันไป เราก็เลยกลายเป็น
แต่ระบบมันกลายเป็นอย่างนี้หมดแล้วคือไม่ใช่ผมกำลังจะบอกว่าทุกคนก็ต้องไปอย่างนั้นก็ต้องไปทำงาน
ใช่ ใช่ ใช่แต่ว่า ทำไมล่ะเราต้องสร้างระบบอย่างนี้ขึ้นมาในเมื่อเรามีทางเลือกที่จะสร้างระบบอื่นขึ้นมามากมาย ทำไมเราไม่สร้างระบบที่มันเอื้อต่อการอยู่ร่วมกันเอื้อต่อการมีชีวิตอยู่ให้มากกว่านี้ แต่ทุกวันนี้เรากลับพัฒนาไปสู่การแยกความเป็นคนออกจากคนแยกการ เป็นสัตว์ที่มีชีวิต